สวัสดีครับ ผมคุณครูพีรดนย์ จัตุรัส คุณครูกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิม สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วันนี้จะมานำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการพัฒนาการเรียนรู้ด้วยตนเอง ด้วยการเรียนการสอนผ่านเว็บไซต์รายวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ 4 เชิญรับชมได้เลยครับ การเรียนรู้ด้วยตนเองเป็นการให้โอกาสผู้เรียนวางแผนการเรียนรู้ด้วยตนเอง ซึ่งครอบคลุมการวินิจฉัยความต้องการในการเรียนรู้ การแสวงหาแหล่งความรู้ รวมทั้งการประเมินตนเอง โดยครูผู้สอนอยู่ในฐานะกัลยาณมิตร ทำหน้าที่กระตุ้นและให้คำปรึกษาผู้เรียน รวมทั้งร่วมเรียนรู้ไปกับผู้เรียน และติดตามประเมินผลการเรียนรู้ การจัดการเรียนการสอนผ่านเว็บไซต์ สามารถสนับสนุนและส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างมีความหมาย ผู้เรียนสามารถสืบค้นเพิ่มเติมได้นอกเวลา และสามารถศึกษาบทเรียนได้ด้วยตนเอง เป็นรูปแบบการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติ ทั้งนี้การจัดการเรียนการสอน รายวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ 4 เรื่องการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน เป็นวิชาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการสร้างเว็บแอปพลิเคชัน โดยระหว่างการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ผู้สอนพบว่า มีผู้เรียนบางส่วนที่ไม่สามารถฝึกปฏิบัติให้สำเร็จได้ ผู้สอนจึงได้พัฒนาการเรียนการสอนผ่านเว็บไซต์ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถทบทวนเพิ่มเติมได้นอกเวลา การเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ จึงเป็นวิธีการเรียนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง สามารถเข้าเรียน ส่งงานได้ทุกที่ทุกเวลา ทางด้านผู้สอนเองก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของผู้เรียนได้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังสามารถใช้ในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนยุคปัจจุบันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลงานที่เกิดกับครู 1. เป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับอาเซียน ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา 2566 2. เป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันกิจกรรม การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2566 ผลงานที่เกิดกับนักเรียน 1. นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันเว็บเพจ ประเภท Text Editor ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2566 2. นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเว็บเพจ ประเภท Web Editor ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2566 3. นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างเว็บแอปพลิเคชัน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2566
ครับ หากท่านใดต้องการได้รับข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีข้อเสนอแนะอันเป็นประโยชน์ สามารถติดต่อโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิมได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ